ในรถไฟฟ้าใต้ดินทอดยาว มีเพียงแสงไฟสลัวประดับตามรายทางเป็นระยะ ทว่าความเงียบสงัดก็ถูกแทรกแซงด้วยเสียงฝีเท้าปริศนา มันเป็นก้าวขาที่เร็วกว่ามนุษย์ธรรมดา มันกำลังพุ่งเข้ามา พร้อมเสียงตะโกนลั่นว่า ฉันคือมนุษย์หนู ลักษณะของมันผิดแปลกอย่างสยดสยอง ด้วยรูปหน้าที่มีลักษณะเป็นหนู แต่ลำตัวกลับเป็นร่างมนุษย์ มันปรากฏตัวเพียงเสี้ยววินาที แล้ววิ่งหลบหายไปด้วยความเร็ว มันคือตัวอะไรกันแน่ Ratman หรือมนุษย์หนู คือหนึ่งในตำนานสุดโด่งดังจากเกม GTA 4 โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวมาจากภาพปริศนาใบหนึ่ง ซึ่งเผยให้เห็นสัตว์ครึ่งคนครึ่งหนูกำลังวิ่งตรงเข้ามา แต่ด้วยตัวภาพที่เบลอขั้นสุดเหมือนใช้เครื่องคิดเลขถ่าย หลายคนจึงคิดว่านี่เป็นเพียงภาพปลอม และถูกตัดต่อขึ้นมาด้วยโปรแกรม ทว่ากลับมีหลักฐานหลายประการในเกม ที่ชี้ชัดถึงการมีอยู่ของมนุษย์หนู ทั้งคราบสีส้มคล้ายกับเชื้อราที่กระจายอยู่ตามทางเดินของรถไฟฟ้า คราบเลือดตามฉากที่มีลักษณะคล้ายกับศีรษะของหนู ราวกับกำลังบอกใบ้บางอย่าง และที่ชัดที่สุดก็คือการเข้าถึงเว็บไซต์ Craigslist ภายในเกม เราจะพบกับประกาศหางานร่วมการทดลองมนุษย์หนู จนเกิดเป็นทฤษฎีไปทั่วอินเทอร์เน็ต บ้างก็พยายามตามหาไปถึงไฟล์เกม แต่ก็ยังไม่พบ เรื่องนี้จึงถูกเก็บงำเป็นปริศนาจนถึงวันนี้ และยังไม่มีใครสามารถตามหามนุษย์หนูได้ชัดๆเลยสักครั้ง เปลี่ยนมาพูดถึงเรื่องลี้ลับในฝั่ง PlayStation กันบ้างครับ ในย่านอาโอยามะ โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น มี footage ชุดหนึ่งอ้างว่าได้ถ่ายทำภายในศูนย์วิจัยของโซนี่ เราจะเห็นถึงบุคคลชุดขาวคล้ายกับนักวิจัย เดินดิ่งไปยังห้องทดลองด้วยท่าทางเร่งรีบ เพราะเหตุไม่คาดฝันที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ คือชายสวมแว่นมือกำจอยแน่น เขาล้มลงไปนอนหัวเราะคล้ายกับคนเสียสติ พร้อมหน้าจอทีวีที่ปรากฏโลโก้ PlayStation ก่อนจะจบด้วยข้อความ PS4 V 3.1 วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่บน YouTube โดยใช้ชื่อว่าวิดีโอหลุด PS4 อัปโหลดบนช่องชื่อ SCE Labs ซึ่งน่าจะย่อมาจาก Sony Computer Entertainment Labs ลงวันที่ 6 มิถุนายน 2010 แต่ความลึกลับอยู่ตรงนี้ครับ เพราะในปี 2010 Sony ไม่เคยเอ่ยปากพูดถึง PS4 เลยนะครับ และกว่าที่ PS4 จะเปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ก็ต้องรอถึงปี 2013 หรือเป็น 3 ปีเต็มหลังจากที่วิดีโอนี้เผยแพร่ออกมา โดยทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ Sony ยังออกมายืนยันว่าวิดีโอที่อ้างว่าหลุดออกมาเนี่ยไม่ได้มาจากของตนเองแน่นอน ปริศนาที่ยังคงถูกเก็บไว้ จึงเป็นข้อสงสัยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังช่องนี้คือใคร คลิปเหล่านี้เกิดจากฝีมือใคร และผลิตขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ ซึ่งจากทั้งสองเหตุการณ์นี้นับเป็นเพียงหนึ่งในตำนานขนลุกแห่งวงการเกม ที่สุ่มปรากฏขึ้นแบบไร้ที่มา และทิ้งไว้เพียงเงื่อนงำให้เกมเมอร์หลอนนอนไม่หลับ เพราะหลายความลับก็ยากเกินกว่าจะเฟ้นหาคำตอบ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อน ผมเคยทำคลิปตำนานเกมเก่ากับเรื่องเล่าที่เป็นจริง และพบว่าคำบอกเล่าของตำนานหลายอย่างที่เป็นความจริงจริง ๆ มันก็มี แต่มันก็ยังเทียบไม่ได้เลยกับเรื่องโกหกสารพัดที่ถูกแต่งขึ้นมา ฉะนั้นเราจะค่อยๆมาเก็บหลักฐานไขปริศนาไปพร้อมๆกันว่า หลายเรื่องลี้ลับในเกมที่เคยได้ยิน มีความจริงอะไรซ่อนอยู่ในนั้น และเราเริ่มกันที่คดีแรกครับ กับคำสาปความโชคร้ายแห่งเกม Madden การิสัน ฮาร์ส นักอเมริกันฟุตบอลดาวรุ่งแห่งยุค 90 ฝีมือของเขาโดดเด่นกว่าทุกคนตั้งแต่สมัยเรียน จนคว้ารางวัลอันดับ 3 ของ Heisman Trophy ในฐานะผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในฟุตบอลวิทยาลัย เส้นทางอเมริกันฟุตบอลอาชีพของฮาร์สก็เริ่มต้นขึ้นที่ทีม Arizona Cardinals และเข้าสู่ช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงสุดกับการเล่นให้ทีม San Francisco 49ers เขาเป็นที่รู้จักในฐานะตัวรุกจอมวิ่ง ด้วยการจับลูกวิ่งสะสมหลายพันหลาต่อ1ซีซั่นทำลายสถิติไปทั่ววงการ NFL ประจวบเหมาะกับทาง Electronic Arts ซึ่งกำลังเตรียมขายเกม Madden NFL ปี 99 อยู่พอดี จึงได้ติดต่อให้ฮาร์สมารับบทเป็นดาราหน้าปกให้กับเกมภาคใหม่ ทุกอย่างดูเป็นไปด้วยดีครับ จนกระทั่งหลังจากที่เกมวางขายเพียง 5 เดือน ในวันที่ 9 มกราคม ปี 99 วันแห่งการเผชิญหน้าของ 2 ทีมใหญ่ได้แก่ Atlanta Falcons และ San Francisco 49ers ซึ่งเป็นแมตช์เพลย์ออฟเล่นแพ้ตกรอบทันที และนี่ยังเป็นการเจอกันของทีมอันดับ 1 และอันดับ 2 ของตาราง เกมนี้จึงมีความสำคัญ กดดันด้วยคนดูคับคั่งกว่า 70,000 ที่นั่ง แต่หลังจากที่เกมเริ่มต้นเพียงไม่กี่วินาที ฮาร์สก็ถูกสกัดล้มจนบาดเจ็บด้วยอาการข้อเท้าหัก เป็นหนึ่งปัจจัยที่ส่งให้ทีม San Francisco 49ers พ่ายแพ้ในวันนั้น พร้อมกับฮาร์สที่ต้องหยุดเล่นไปถึง 2 ปีเต็ม การรับบทเป็นดาราหน้าปกกับการบาดเจ็บครั้งนี้เหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่แฟนเกมหลายคนได้เห็นตรงกันว่านี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาป เมื่อปีต่อมาแบร์รี่แซนเดอร์สตัวรุกจอมวิ่งอีกคนที่ถูกคัดขึ้นหน้าปกของเกม Madden ปี 2000 แต่ตดไม่ทันหายเหม็น จู่ๆแซนเดอร์สก็ประกาศอำลาวงการแบบสายฟ้าผ่า EA จึงดึงดอร์ซี่เลเวนดาวรุ่งหน้าใหม่มาเสียบขึ้นหน้าปกแทน แต่หลังจากนั้นไม่นานเลเวนส์ก็บาดเจ็บบ่อยครั้ง ฟอร์มตกจนถูกปลดออกจากทีมในปี 2001 จากนั้นตลอดปี 2002 ถึง 2012 ใครได้ขึ้นหน้าปกเอาเป็นว่าชิบหายหมด คำสาปปก Madden ก็เหมือนจะเล่นงานทุกคนจริงๆ จนกระทั่งสิ้นสุดลงในเกมฉบับ 2013 ที่คาวิน จอห์นสันจากทีม Detroit Lions ซึ่งหลังจากขึ้นเป็นหน้าปกเกม เขาก็ยังสามารถทำผลงานส่วนตัวได้ยอดเยี่ยม จนสร้างประวัติศาสตร์สถิติระยะทางรับลูกสูงสุดใน 1 ซีซั่น หรือแม้กระทั่ง Madden ภาค 22 ซึ่งได้หน้าปกจับคู่ทอม เบรดี้และแพทริก มาโฮมส์แต่ทั้งสองก็ยังสามารถทำสถิติส่วนตัว และช่วยทีมได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน คำสาปของ Madden ก็ดูจะใช้การไม่ได้ผลหลายครั้ง ฉะนั้นหากมองกันตามข้อเท็จจริง นักกีฬาก็จะมีช่วงที่ฟอร์มรุ่งและร่วงสลับไปมาเป็นธรรมดา ซีซั่นนี้เล่นดี แต่ก็ไม่ได้การันตีถึงซีซั่นหน้า หรือให้สรุปกันชัดๆครับว่านี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าปกของ Madden เลยแม้แต่น้อย คดีปริศนาที่ 2 ช่วยชีวิต Aerith ใน Final Fantasy VII สำหรับเกมภาคนี้ถือว่ามีความสำคัญกับวงการเกมอยู่ 3 ประการ 1. นี่ถือเป็นการแจ้งเกิดให้กับแฟรนไชส์ Final Fantasy เต็มรูปแบบ บอสดี เพลงดี เนื้อเรื่องดี Perfect 2. ยอดขายเกมที่ช่วยกอบกู้ Square Enix ให้รอดพ้นจากวิกฤตการเงินได้แบบหวุดหวิด และข้อ 3 มันมีฉากตายของ Aerith ใช่ครับ นี่เป็นฉากเอกลักษณ์สำคัญขนาดที่คนพูดกันว่า ถ้า Aerith ไม่ตายในวันนั้น เกมเมอร์ก็คงไม่รู้จักการร้องไห้ในวันนี้ แหม เพราะเธอเป็นตัวละครสาวสายเลือดชนเผ่าเซทราคนสุดท้ายของโลก กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เล็ก และเติบโตขึ้นมาในบ้านสลัม ก่อนจะต้องพลัดพรากกับแซกชายผู้เป็นที่รัก และได้บังเอิญเดินทางไปกับกลุ่มของคลาว ซึ่งฉากสำคัญคือการต่อกรกับแผนชั่วของเซฟิรอสจอมวายร้าย อาริสได้ใช้ความสามารถของชาวเซทราส่งจิตอธิษฐานที่แท่นบูชา เพื่อหวังจะปกป้องดวงดาวและเพื่อนทุกคน ทว่าเซฟิรอสก็เข้ามาขัดขวางด้วยการใช้ดาบเล่มยาวกระซวกเข้าเต็มท้อง พร้อมกับน้ำตาคนเล่นที่ไหลเอ่อท่วมจอ รู้สึกงง อึนมึน ซึมเศร้า เหตุการณ์นี้นับว่ากระทบจิตใจของเกมเมอร์ จนเกิดเป็นทฤษฎีว่ามันมีวิธีเปลี่ยนเรื่องราวให้แอลิสไม่ตายได้ด้วย ไม่รู้ใครมันเป็นคนปั่น บางก็บอกให้สะสมเลเวลถึง 99 ทุกตัวละคร ก่อนการเผชิญหน้ากับเซฟิรอสจะทำให้เอลิสรอดชีวิต บางก็ลือว่าเกมฉบับญี่ปุ่น มีให้เลือกว่าจะสละชีวิตแอลิสหรือทีฟา แต่ทั้งหมดที่พูดมาปลอมล้วนๆ เพราะ Final Fantasy VII เป็นเกมเส้นตรงที่ cutscene เหตุการณ์ถูกกำหนดไว้ทั้งหมด เว้นว่าเราจะไปโกงเกม เช่นใช้ mod สวมตัวละครแอลิสทับแทนตัวละครอื่น แต่เนื้อเรื่องแท้ๆเดิมๆแอลิสก็ต้องกลับบ้านเก่าอยู่ดี และคดีต่อไปหมายเลข 3 ครับ Tomb Raider กับสูตรลับแก้ผ้าลาล่าคลอฟ เธอถือเป็นตัวละครสาวที่โดดเด่นที่สุดแห่งวงการเกม เพราะท่ามกลางตัวละครหนุ่มฉกรรจ์ในยุค PS1 และ PS2 ลาล่าคลอฟก็โด่งดังขึ้นมาในบทบาทของนักผจญภัยสุดคูลทว่าก็กลับมีชาวเกมหื่นกาม สร้าง mod พิเศษชื่อว่า Nude Raider เปลี่ยนให้โมเดลของลาล่าเป็นร่างกายเปลือยเปล่า จนทีมผู้พัฒนาต้องสั่งดำเนินการทางกฎหมายกับเว็บไซต์ mod และปิดลงในที่สุด แต่ patch นี้เองที่สร้างความเข้าใจผิดให้แฟนเกมนึกว่าในเกม Tomb Raider ได้มีโค้ดลับที่ทำให้ลาล่าคลอฟแก้ผ้าได้ และข่าวลือก็แพร่สะพัดไปไกล ถึงกับมีรหัสลับที่อ้างว่าจะใช้แก้ผ้าลาล่าได้จริงๆ ทีมพัฒนาแกคงฉุนจัด หยิบเอารหัสนี่แหละมาใช้ในเกมภาค 2 ดักคนเล่นที่ทะลึ่งกรอกลงไปจริงๆ ก็จะส่งผลให้ร่างของลาล่าอะ เป็นไงล่ะ หื่นกันดีนัก แต่ปริศนาพวกนี้ผมคงต้องบอกว่าแค่ระดับน้องๆ ที่เกิดขึ้นจากคำเล่าขานโคมลอยที่ส่งต่อกันมา งั้นเราเปลี่ยนมาไขคดีที่มันยากกว่านี้ครับ กับบรรดาตำนานเกมที่มีความซับซ้อนด้วยหลักฐานยืนยัน เสมือนว่ามันมีอยู่และเกิดขึ้นจริงๆ เราเริ่มกันที่คดีปริศนาที่ 4 Polybius เกมตู้ล้างสมองจากรัฐบาล ย้อนกลับไปในปีคริสต์ศักราช 1981 หนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตของวัยรุ่นเมืองพอร์ตแลนด์สหรัฐ นั่นคือการนัดมารวมตัวกันในศูนย์อาร์เคด ตู้เกมสารพัดแบบถูกส่งตรงมายังเมืองนี้ และนั่นก็รวมไปถึง Polybius ตู้เกมยิงแอคชั่นยอดนิยมในเวลานั้น ทว่าผู้เล่นหลายคนที่เล่นเกมนี้ก็กลับพบกับความผิดปกติบางอย่าง บางคนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ใบหน้าคนปริศนาที่โผล่ขึ้นมา ผู้เล่นบางคนเริ่มฝันเห็นภาพสยดสยอง มีอาการปวดหัวคลื่นไส้อย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลจากหนึ่งในเจ้าของศูนย์อาร์เคดเผยว่า เขามักพบกับชายชุดดำเดินทางมาเก็บข้อมูลจากตู้เกมนี้อยู่เป็นประจำ จนทำให้มีการคาดเดาว่า Polybius เป็นโปรเจกต์ทดลองลับของรัฐบาล โดยใช้ตู้เกมเป็นสื่อกลางเชื่อมต่อจิตประสาทของผู้เล่น แต่ผลข้างเคียงของ Polybius ที่เลวร้ายมากทำให้ตู้เกมนี้ถูกสั่งยกเลิก และหายไปจากศูนย์อาร์เคดตลอดกาล นี่คือเรื่องราวต้นฉบับของ Polybius ที่ถูกเล่าต่อกันบนอินเทอร์เน็ตหลายครั้ง แต่ทั้งหมดเราต้องกลับไปที่คำถามแรกเริ่มเลยคือ ตู้เกมนี้มันมีอยู่จริง ๆ หรือ โดยแหล่งข้อมูลเก่าแก่สุดที่พูดถึงเกมนี้เกิดขึ้นที่นี่ครับ coinop.org เว็บไซต์เล่าเกมยุค 80 รวมไปถึง Polybius ซึ่งเนื้อหาภายในก็เขียนไว้แบบเดียวกันกับที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่แหละ พร้อมกับลงภาพของเกมประกอบไว้ จากนั้นเกมก็เริ่มถูกพูดถึงแบบปากต่อปากครั้งแรก บนเว็บบอร์ด reg.games.video.arcade.collecting ซึ่งได้มีการพยายามหาถึงที่มาของ Polybius รวมถึงสมาชิกบางรายที่โพสต์เชิญชวน ให้อ่านเรื่องราวของเกมนี้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ coinop.org แต่จุดที่ทำให้เริ่มเป็นกระแสจริงๆ เริ่มต้นขึ้นในปี 2003 ครับ เมื่อนิตยสารเกมโปรได้นำตำนานนี้ขึ้นมาตีพิมพ์ภายใต้หัวข้อความลับและการโกหก พร้อมกับทิ้งปริศนาทิ้งท้ายว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวะ ภาพของตู้เกม Polybius ก็ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกบนเว็บไซต์ Arcade Museum ยกระดับให้เรื่องเล่านี้สมจริงขึ้นไปอีก แต่ติดอยู่เรื่องเดียวก็คือ ไม่มีใครเคยเห็นหรือเล่นเกมนี้จริง ๆ สักคน อิงจากบทสัมภาษณ์ของสำนักข่าว BBC ที่ติดต่อไปหาคุณแคท หญิงสาวที่เกิดและเติบโตกับศูนย์อาร์เคดของเมืองพอร์ตแลนด์ เธอยืนยันว่าในยุคนั้นไม่เคยได้ยินชื่อเกมนี้เลย สื่อเกมทั้งหมดในยุค 80 ที่จะพูดถึง Polybius ไม่มีเช่นกัน แต่ฐานข้อมูลแรกที่พูดถึง Polybius ต้องรอถึงปี 2000 นั่นคือเว็บไซต์ coinop.org ที่มีเพียงภาพโลโก้เกม ลักษณะคล้ายกับถูกตัดต่อขึ้นมาง่ายๆ และไม่มีหลักฐานอื่นๆ ที่น่าเชื่อถือเลยทว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้ตำนาน Polybius ไปไกลเกินต้าน ก็คือการถูกนำไปเล่าแบบปากต่อปาก บ้างก็นำไปสร้างเป็นเกมจริง หรือจำลองเป็นตู้เกมขึ้นมา Polybius จึงไม่ใช่ปริศนาที่รอการคลี่คลาย แต่มันชัดเจนด้วยตัวเองเลยครับ ว่าปลอมขึ้นมาล้วนๆ คดีที่ 5 Berserk ตู้เกมหลอนดับวิญญาณ กลับกันกับ Polybius ซึ่งเป็นเกมในจินตนาการ แต่สำหรับ Berserk เป็นเกมที่มีตัวตนอยู่จริง และเป็นที่นิยมมากในปี 1980 เราจะได้สวมบทเป็นหนุ่มนักสู้ผู้ติดแหงกในเขาวงกตพร้อมกับเหล่าหุ่นยนต์สังหาร เราต้องยิงสู้ฝ่าฟันผ่านด่าน และเก็บคะแนนรวมไปเรื่อยๆ รวมถึงศัตรูลับหน้ายิ้มชื่อ Evil Otto ซึ่งไม่ใช่ผี แต่น้องจะโผล่มาไล่ล่าเราหากใช้เวลาในเขาวงกตหนึ่งนานเกิน โดยคุณสมบัติพิเศษของ Evil Otto คือเป็นอมตะแถมยังทะลุกำแพงได้ทั้งหมด และตำนานนี้เริ่มต้นขึ้นจากการเสียชีวิตของเจฟ เดลี่หนุ่มวัย 19 ชาวอเมริกัน ผู้ทำสกอร์รวมสูงสุดใน Berserk แตะ 16,610 แต้ม ทันใดนั้นเขาก็เกิดหัวใจวายเฉียบพลัน ก่อนจะเสียชีวิตอยู่ในศูนย์อาร์เคดของวันที่ 12 มกราคม ปี 1981 แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคำสาปเท่านั้น เหยื่อรายที่ 2 เกิดขึ้นกับปีเตอร์เบอร์โคสกี้ เด็กหนุ่มวัย 18 ที่เล่นเกม Berserk จนทำลายสถิติสูงสุด ความภาคภูมิใจในผลงานตัวเองทำให้เขายิ่งหยอดเหรียญเล่นต่อ หยอดต่อและเล่นอีก ก่อนใจค่อยก้าวขาถอยหลัง และล้มลงเสียชีวิตในร้านของวันที่ 3 เมษายน 1982 จนมาถึงเหยื่อรายที่ 3 กับเอ็ดเวิร์ด คลาร์กแต่ความบังเอิญอย่างเหลือเชื่อคือเกม Berserk ที่หนุ่มคลาร์กเล่น ดันเป็นร้านเดียวกัน และเป็นตู้เดียวกันกับเหยื่อรายที่ 2 คลาร์กเห็นว่าบนตู้เกมมีคนลืมเหรียญไว้ เขาจึงหยิบเหรียญนั้นมาหยอดลงบนเครื่องและเล่นเกมตามปกติ แต่ทันใดนั้นเปโดร โรเบิร์ตส์หนุ่มวัย 16 ก็โผล่เข้ามาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของเหรียญนั้นและต้องการเงินคืน ทั้งคู่ได้มีปากเสียงกัน เจ้าหน้าที่ในร้านจึงไล่ทั้งคู่ออกไป และนั่นกลับทำให้เรื่องบานปลายขึ้น เมื่อจูโรเบิร์ตส์ก็ชักมีดด้ามยาว ปรีเข้ามาแทงคลาร์กจนล้มลง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาล แต่เรื่องราวที่ดูสยองพองขนคำถามที่ชวนขนลุกกว่าก็คือ อันไหนคือเรื่องจริง ซึ่งจากการหาข้อมูลผมพบว่าเหยื่อรายที่ 2 และเหยื่อรายที่ 3 เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงครับ อีกทั้งเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมเล่า ได้มีปรากฏเป็นหลักฐานบนหน้าหนังสือพิมพ์อีกด้วย แต่ปัญหากลับอยู่ที่เหยื่อคนที่ 1 ชื่อเจฟ เดลี่ซึ่งไม่พบหลักฐานหรือการพูดถึงบุคคลนี้ที่อื่นนอกจากในตำนานของ Berserk ทำให้สิ่งเดียวที่เราพอจะรู้คร่าวๆตอนนี้คือ เขาเป็นคนเวอร์จิเนีย อายุ 19 และเสียชีวิตในปี 1981 ผมจึงกรอกข้อมูลชุดนี้ลงในเว็บ Family Search ค้นหาและแหล่งข้อมูลเดียวที่พบก็คือเจฟฟรีย์ อลัน เดลี่ชายชื่อเจฟ เดลี่เพียงคนเดียวในเวอร์จิเนีย ที่เกิดและเสียชีวิตในปีตรงกัน ทว่าจากในตำนานที่อ้างว่าเจฟฟรีย์เสียชีวิตในวันที่ 12 มกราคม แต่จากบันทึกจริงกลับพบว่าเขาเสียชีวิตในเดือนพฤษภาคม ฉะนั้นหลักฐานที่เชื่อมโยงกลับไปถึงเหยื่อคนที่ 1 คือไม่มีเลย และสรุปได้ว่านี่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น ในขณะที่การเสียชีวิตของเหยื่อคนที่ 2 ก็ไม่ได้มีเงื่อนงำอะไรครับ เพราะเจ้าตัวก็มีโรคประจำตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในขณะที่เหยื่อคนที่ 3 ก็เกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เกี่ยวกับเกม Berserk และเพื่อให้หายคาใจ ผมเล่นเองก็ได้ทำคะแนนสูงกว่าในตำนานซะอีก และถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าผมยังมีชีวิตอยู่ แต่ยอมรับครับว่าการได้ high score ขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายๆ ผมต้องเล่นแล้วเล่นอีกอยู่เกือบๆชั่วโมง ทั้งหลบ ทั้งยิง มอง จ้องสารพัดสายกระสุน นี่แหละเหตุผลที่ผมเลือกใช้ Ophtus เพราะสายตาสำคัญครับ อิงจากผู้เชี่ยวชาญด้านดวงตา อุปกรณ์ที่มีจอเล่นงานเราได้หมด แต่เกมจะหนักกว่าชาวบ้าน ยังไงนะเหรอเฮ้ยควานมันตามมาแล้ว ระเบิดครับ มันเป็นกราฟิกเคลื่อนไหว มีวัตถุที่ต้องโฟกัสตลอดเวลา ลืมกระพริบตาทุกที ทั่วไปเราจึงละสายตาจากเกมน้อยกว่า แต่ใช้เวลากับเกมนานกว่า ซึ่งวิธีป้องกันของผมก็คือแว่น Ophtus Spitfire Lens Amber ช่วยตัดแสงหน้าจอถนอมสายตาขั้นสูงสุด เพื่อเกมเมอร์ที่จดจ่อกับเกมนานๆ อึดมากตั้งแต่กรอบยันเลนส์ ผมลองปาอัดกำแพงเล่น 10 กว่าครั้งก็ยังทน นี่ไม่ใช่เส้นผม แต่ขาแว่นบาง เวลาใส่headphone มันก็จะไม่หนีบ เบาทำให้ใส่ตีป้อมนานๆ และไม่เจ็บดั้ง ทั้งหมดนี้ Ophtus ตั้งราคาหลักพัน กรอกโค้ดช่องนี้ลดอีก 100 บาท ซื้อสุขภาพตาระยะยาว และแถมความหล่อให้ใบหน้า ผมขอนั่งยัน และคดีที่ 6 Fallout 3 เกมสั่งอนาคต หลังที่เกม Fallout 3 วางขายในปี 2010 หนึ่งในตำนานที่โด่งดังและถูกส่งต่อไปทั่วเว็บบอร์ดขณะนั้น ก็คือเรื่องราวของรหัสมอร์สปริศนาที่สามารถนำมาประติดประต่อเป็นประโยคสั้นๆ แต่ที่ทำให้คนแตกตื่นกัน ก็เพราะประโยคเหล่านี้เกี่ยวพันกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นบนโลกครับ Galaxy News Radio สถานีวิทยุประจำกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งขณะนี้ได้ถูกควบคุมโดยนักจัดรายการวิทยุชื่อ Tree Dog ที่ดัดแปลงสถานีนี้เป็นวิทยุชุมชน เพื่อเปิดเพลงและรายงานเหตุการณ์รอบ Capital Island และที่นี่แหละที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นที่มาของรหัสมอร์ส แต่มันก็จะมีขั้นตอนนิดหน่อยครับ นั่นคือให้เราจัดการสังหาร Tree Dog เพื่อให้เกมนำมาร์กาเร็ตมานั่งตำแหน่งผู้จัดการสถานี จากนั้นให้เราข้ามภารกิจ Galaxy News Radio ตามด้วยถล่มฐาน Ravenrock จุดนี้เองครับ ที่สถานี Galaxy News Radio จะถูกเปลี่ยนเป็น Number Station เพื่อส่งสัญญาณรหัสมอร์ส โดยเรื่องต้นฉบับเล่าว่ารหัสบางชุดสามารถถอดเป็นข้อความได้ครับ เช่น 1205282010 และตัวเลขชุดนี้ก็ตรงกับวันและเวลาการเสียชีวิตของนักแสดงแกรี่ โคลแมน นั่นคือเวลาเที่ยง 5 นาทีของวันที่ 28 ปี 2010 รวมไปถึงชุดตัวเลข 9454 202010 ซึ่งตรงกับวันและเวลาการระเบิดของแท่นขุดเจาะน้ำมัน Deepwater Horizon แต่น่าเสียดายครับที่ปริศนานี้ดันคลี่คลายง่ายไปหน่อย เมื่อสำนักข่าว GamesRadar ได้ส่งอีเมลไปถามคนสร้างเกมตรงๆนี่แหละ ว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ และคำตอบก็คือ สวัสดีครับคุณจัสติน ฟังดูเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจครับ แต่มันไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลย เอ้าอะโทแยกย้ายแยกย้าย ไปดูคดีที่ 7 ครับ กับด่านวัวลับใน Diablo ไหนๆเกมภาคใหม่ก็เพิ่งวางขายไม่นาน งั้นไปย้อนตำนานของเกม Diablo ภาคแรกกันครับ เมื่อรูปภาพปริศนาใบหนึ่งได้ถูกส่งว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ต พร้อมกับคำอธิบายว่า หากเรากดคลิกไปที่วัวด้วยจำนวนครั้งที่มากพอ ประตูวาร์ปสีแดงก็จะปรากฏขึ้น เป็นทางเข้าสู่ด่านลึกลับที่ซ่อนไว้ ชาวเกมได้ฟังแบบนี้ก็พากันไปทำตาม กดวัวจนเมาส์พัง ประตูก็ไม่มาสักที แต่เรื่องนี้เองที่ดันไปเข้าหูทีมสร้างเกม จนนึกคึกสร้างตัวละครมาสคอตวัวเป็นกิมมิคขำๆใน DLC Hellfire ในเกม Diablo ก่อนจะยกระดับจริงจังขึ้นใน Diablo 2 เมื่อทีมงาน Blizzard Entertainment ได้แอบใส่ด่านวัวเข้ามาจริงๆ ด้วยการผ่านเงื่อนไขคือเล่นเกมจบความยาก normal และใช้ไอเทม Wordlake กับหนังสือ Town of the Town Portal มารวมกันใน Heraldic Cube เพื่อเปิดประตูวาร์ปสีแดงตามตำนานเป๊ะ เข้าไปซัดกับฝูงวัวแบบเมามัน แฟนเกมก็พากันฮือฮาสุดๆ แต่ทาง Blizzard ก็คงกุมขมับ กูอุตส่าห์จ้าง art director ฝีมือดีมาออกแบบสัตว์ประหลาด คนเล่นดันอยากจะสู้กับวัว แต่หากให้สรุปว่านี่มันตำนานจริงหรือปลอม ถ้าเป็นต้นเรื่องใน Diablo 1 คือของปลอมครับ แต่มาโผล่จริงๆใน Diablo ภาค 2 ซึ่งเรื่องของตำนานที่ปั่นกันเอง จนไปเข้าหูผู้พัฒนา จนเขาซึ้งในความพยายามและสร้างขึ้นมาให้เล่นซะเลย ยังเกิดขึ้นกับคดีความของ Halo 2 รถ Warthog สีทองคำเกริ่นแนะนำกันสั้นๆ Warthog คือรถหลักประจำเกม ลักษณะเป็นยานพาหนะสี่ล้อติดตั้งปืนอยู่ด้านบน ซึ่งพื้นเพเราจะได้ขับมันเกือบตลอดทั้งเกมนั่นแหละ ยกเว้นก็แต่ไอรถสีทองคำสะท้อนแสงที่ติดเป็นแผ่นป้ายโฆษณาเด่นหรา เพราะไม่ว่าจะเล่นเกมจนจบ หรือพยายามค้นหายังไงก็ไม่มีทางเจอ นี่เลยครับที่เป็นช่องโหว่ให้เกิดเรื่องเล่าขานมากมาย ถึงวิธีการปลดล็อก Warthog ทองคำซึ่งผมจะไม่ขอลงรายละเอียด เพราะมันมีเยอะมาก ถาม 10 คนก็โม้ไป 10 แบบ แต่ถามว่าวิธีไหนบ้างที่มันได้มาจริงๆคำตอบก็คือมันไม่มี เพราะคนสร้างเขาไม่ได้ใส่ไว้ในเกมตั้งแต่แรกแล้ว จนท้ายที่สุดคนสร้างเกมคงสงสาร โอ้โห แฟนเกมกูนี่อยากจะขับรถทองขนาดนั้นเลยเหรอ จึงนำมาใส่ไว้ในเกมจริงๆ ใน Halo ภาค 2 ฉบับ Anniversary ใครเป็นปมฝังใจในวัยเด็กกับไอ้รถคันนี้ก็ตามไปเล่นได้ครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นเคสใกล้เคียงกับเกม Mortal Kombat ภาค 1 ฉบับ Arcade ซึ่งพื้นเพเดิมเกมนี้มีตัวละครให้เลือกเล่นทั้งหมด 7 ตัวละครตามภาพ และยังมีอีก 3 ตัวละครที่เราใช้เป็นคู่ต่อสู้ได้เท่านั้น ได้แก่บอสชางซอง รองบอสโกโล รวมถึงตัวละครลับชื่อ Reptile ซึ่งเรื่องราวมันเกิดจากตัวละครลับชื่อ Reptile นี่แหละ เพราะต้องเท้าความนะครับว่าในเกม Mortal Kombat จะมีการบันทึกสถิติข้อมูลของผู้เล่นไว้ ภายในหน้าต่างเรียกว่า Game Audit ให้เราเข้าไปเช็คได้ครับ ว่าการต่อสู้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ บอสใหญ่สุดถูกทุบไปกี่ครั้ง หรือมีการประลองกับ Reptile จำนวนกี่หน รวมถึงข้อความประหลาดกำกับว่า Ermac ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าจะลองเดาๆ ในเมื่อมันเป็นข้อความที่อยู่ใต้สถิติตัวละครลับ Reptile ฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ที่ชื่อ Ermac จะหมายถึงตัวละครลับอีกตัวที่ถูกซ่อนไว้ ทีนี้ก็ไปกันใหญ่เลยครับ เพราะคนก็ไปใส่สีตีไข่ เชื่อว่าการจะปลดเจ้า Ermac ได้ จะต้องชนะทัวร์นาเมนต์ติดต่อกัน บางก็บอกให้ทำ Fatality ใส่ศัตรูทุกตัว จนทีมสร้างมารู้เข้าทีหลังก็ต้องรีบออกมาเบรกว่าไอ Ermac เนี่ยจริงๆ มันย่อมาจาก Error Macro ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดของระบบที่ปรากฏข้อความนี้ขึ้นมา แต่ก็ด้วยความทึ่งในจินตนาการของแฟนเกม ผู้พัฒนาเกมจึงสร้างตัวละคร Ermac ขึ้นมาจริงๆซะเลย ในภาค Ultimate Mortal Kombat 3 และมันก็ยังเป็นตัวละครที่อยู่จนถึงภาคปัจจุบัน ซึ่งไอ้เรื่องของตัวละครลับก็ถือว่าถูกหยิบมาเป็นประเด็นอยู่บ่อยครั้งครับ คล้ายกับคดีต่อมาใน Super Mario 64 ฉาก Castle Courtyard เราจะพบกับรูปปั้นดวงดาวขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เกมเมอร์ตาดีไปสอดส่องดู ก็เห็นป้ายข้อความอะไรไม่รู้แปะไว้ ตัวหนังสือโคตรแตก แต่ก็พยายามอ่านกันจนออก จนรู้ว่าเป็นคำภาษาอังกฤษเขียนไว้ว่า L is real 2401 หรือ L มีอยู่จริง 2401 นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของตำนาน เพราะตัว L ที่ในเกมกล่าวถึงก็คงเป็นใครอื่นไม่ได้ นอกจากลุยจิ ตัวละครพี่น้องของมาริโอ แต่ปัญหาต่อมาก็คือรหัส 2401 ครับ ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันหมายความว่าอะไร จนทำให้มีการตีความกันไปต่างๆ นานา บ้างก็บอกว่าให้วิ่งวนรูปปั้นนี้ 2,401 รอบ เพื่อปลดล็อกตัวลุยจิ บางก็บอกว่าเหรียญต่างๆ ในโลกเกมนี้มีอยู่ทั้งหมด 2,401 เหรียญ ให้เราตามเก็บจนครบ และกลับมาที่รูปปั้นนี้เพื่อปลดล็อกลุยจิ แหมกระแสนี้ก็โด่งดังจนสื่อเกมเจ้าใหญ่อย่าง IGN ถึงกับตั้งค่าหัว 100 เหรียญสหรัฐ มอบให้กับใครก็ตามที่พิสูจน์ได้ว่าลุยจิมีตัวตนอยู่จริง จนกระทั่งแฟนเกมบางคนสงสัยไม่ไหว เขียนจดหมายไปถาม Nintendo ซะเลย และคำตอบที่ได้กลับมาก็คือ หลายคนจะคิดว่ามันเป็นคำใบ้ถึงตัวละครลุยจิ และต้องทำอะไรบางอย่างกับรหัสนั่น แต่คำตอบจริงๆก็คือ เราโปรแกรมมันไว้เป็นมุกตลกเท่านั้นล่ะ มันไม่มีความหมายอะไรเลย จบ แต่อย่าดูถูกความอยากรู้ของเกมเมอร์ครับ เข้าสู่ปี 2020 หรือ 24 ปีเต็มหลังเกมวางขาย แฟนเกมก็พบข้อพิสูจน์ว่าลุยจิมีอยู่จริง เมื่อไฟล์เกมต้นฉบับ Super Mario 64 ได้หลุดมาบนอินเทอร์เน็ต ชาวเกมก็รวมพลังกันครั้งสุดท้าย จนค้นพบกับไฟล์ต้นฉบับของลุยจิที่ซุกซ่อนไว้ ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกว่ามันเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกยกเลิกไประหว่างการพัฒนา เรื่องนี้จึงมองได้สองมุม หากเราหมายถึงลุยจิที่เล่นได้และมีจริงๆในเกม เรื่องนี้ปลอมทั้งหมด แต่ถ้าเป็นหลักฐานเศษซากว่ามันเกือบได้อยู่ในเกม ผมขอยืนยันด้วยคนว่า L is real แต่เรื่องของตัวละครยังไม่หมดครับ และคราวนี้เป็นคราวของเกมต่อสู้ Street Fighter ภาค 2 ซึ่งเชื่อกันว่ามีตัวละครลับระดับเกนจิของริวซุกซ่อนไว้ แต่เรื่องนี้มีที่มายังไง ไปย้อนดูกันครับ Street Fighter 2 เปิดให้เล่นครั้งแรกในรูปแบบของเกมตู้ ซึ่งมีจุดเด่นสำคัญก็คือตัวละคร และการโจมตีเด่นๆ ที่คุณต้องรู้จักอย่างโชริวเคนซึ่งเป็นท่าเสยหมัดโจมตีอัปเปอร์คัตของตัวละครริว การสวมบทเป็นริวและเอาชนะตัวละครอื่น เขาก็จะพูดขึ้นมาว่า ถ้าเอ็งผ่านโชริวเคนไปไม่ได้แล้วก็ไม่มีทางชนะกูหรอก แต่กลายเป็นว่าเมื่อประโยคนี้ถูกนำไปแปลบนเกมตู้ฉบับภาษาอังกฤษ มันกลับกลายเป็นประโยคว่า แกต้องผ่านเชียงลองไปให้ได้ก่อน ถึงจะมีโอกาสนะ ซึ่งจริงเชงลองที่กล่าวถึง มันก็หมายถึงชื่อท่าโชริวเคนนี่แหละ แต่พอมันแปลเป็นเชงลองในบริบทนี้ทำให้ชาวเกมจำนวนมากเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชื่อคน และคงเป็นอาจารย์ของริวแน่ๆ เรื่องราวนี้เริ่มบานปลายขึ้นด้วยฝีมือของนิตยสาร Electronic Gaming Monthly ที่จัดมุกอ่ำวัน April Fool Day ด้วยการนำความเข้าใจผิดนี้มาขยี้เพิ่มว่าเชียงลองเป็นตัวละครลับที่สามารถเจอได้จริงๆในเกม โดยขั้นตอนก็คือเราจะต้องเล่นเป็นริวตะลุยฝ่าทุกตัวละครแบบไม่โดนโจมตีสักครั้ง เพื่อฝ่าไปถึงบอสใหญ่สุดอย่างเวกาแต่เราจะต้องห้ามโจมตีเวกาและเช่นกัน เราก็ต้องหลบเลี่ยงจากการถูกเวกาโจมตี รอจนกว่าเวลาจะหมด ให้ผลลัพธ์ของเกมจบที่ผลเสมอเท่านั้น และที่สำคัญให้ทำแบบนี้ทั้งหมดซ้ำ10 รอบครับ โอ้โห มึงบ้าเหรอจากนั้นในอีก 5 ปีให้หลัง นิตยสารเดิมมันเอาอีกแล้ว จัดเนื้อหา April Fool เล่าประวัติชีวิตของเชงลอง และยังทำ artwork ซะเนียน จนคนเข้าใจผิดกันหมด แม้ทางนิตยสารจะออกมาเฉลยแบบขำๆว่า ไม่คิดเลยว่าคนจะเชื่อกันขนาดนี้ แต่นี่กลับเป็นตำนานที่สร้างอิทธิพลไปสู่ตัวละครกูเคนและอาคุมะ ก่อนที่ทาง Capcom จะนำเชงลองมาโผล่เป็นตัวละครจริงๆ ใน Street Fighter 6 ที่เพิ่งขายเดือนนี้นี่แหละ ทำให้นี่ถือเป็นผลงานอำชั้น masterpiece ของนิตยสาร Electronic Gaming Monthly ซึ่งต้องบอกว่าความสำเร็จวัน April Fool ของแกไม่ได้มีแค่นี้ครับ ทั้งหลอกว่าเกม GoldenEye 64 มีสูตรลับสามารถปลดล็อกเจมส์บอนด์จากในหนังทุกภาคอำว่าในเกม Super Smash Bros. มีโซนิกเป็นตัวละครลับที่เล่นได้จริง ดูมันตัดต่อซะเนียนเลย และที่หนักที่สุดก็นี่ครับ ตัวละครอาคุมะในเกม Resident Evil 2 ซึ่งบอกวิธีปลดล็อกไว้ว่าให้ใช้ปืนพกกับมีด จบเกมให้ได้ 6 ครั้งแบบ rank A คือผมอ่านแล้วรู้สึกเศร้าแทนคนที่หลงเชื่อและไปทำตามมาก เพราะผลตอบแทนของการเสียเวลาก็คือความว่างเปล่าล้วนๆ แต่ในมุมหนึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่หาดูยากขึ้นทุกที โดยเฉพาะยุคนี้ที่อินเทอร์เน็ตแพร่หลายขึ้น เหตุการณ์ที่แฟนเกมทั่วโลกจะมามุงช่วยกันเฉลยความจริง จึงไม่ใช่เรื่องยากเหมือนเมื่อก่อน จากตำนานที่เคยลี้ลับก็กลายเป็นเพียงเรื่องตลก นิตยสาร EGM ก็ปั่นหัวเกมเมอร์ไม่ได้อีกต่อไป ทว่าปริศนาแห่งวงการเกมก็ไม่ได้หายไปไหนหนำซ้ำยังเกิดขึ้นใหม่ตลอดให้เกมเมอร์ปวดหัวทุกวี่ทุกวัน โดยเฉพาะในยุคแห่งข่าวสารและคอนเทนต์บนอินเทอร์เน็ตที่ผลัดเปลี่ยนเวียนวนล้นทะลัก จนหลายครั้งก็ยากที่จะกรองว่าอันไหนของจริง และอันไหนที่ถูกปลอมขึ้นมา หลายประเด็นหวือหวาดูเรียกร้องความสนใจเหลือเกิน ซึ่งสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองก่อนละครับ ว่าควรเชื่อหรือไม่ ดังเช่นที่มาร์ค ทเวนได้เคยกล่าวไว้ครับว่า เรื่องโกหกได้เดินทางไปแล้วครึ่งค่อนโลก ในขณะที่เรื่องจริงเพิ่งจะสวมรองเท้า